มันก็จะนอนก้นเล็กๆนี่เห็นนะ นี่น้ำไหลแบบนี้เลยเห็นไหม สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำนะคะ น้ำไหลนะคะ ในหัวใจเนาะน่ารักฟุ้งฟิ้งสุดๆเลยในเมื่อเรามีกาว UV แล้วนะคะ ก็สามารถจะเชื่อมได้แล้วก็สวยงามอย่างแน่นอนเนาะถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ จากกาว UV จะมีราคาแพงนะคะ ถ้าเราเทหมดเนี่ยก็จะมีราคาแพงมากยิ่งขึ้นเนาะเราก็จะใช้ตัวเรซินนะคะ เชื่อมกันนะคะ ตัวเรซินเนี่ย70 ml 2 อันเนี่ยเท่ากับ 140 ml เนี่ยราคาแค่ถ้าแค่น้ำยานะ250 บาทค่ะ แต่ตัวนี้แค่ 25 ml อ่ะ 25 ml ราคา 220 บาท เพราะฉะนั้นราคามันต่างกันมากๆ เราก็เลยต้องใช้เรซินนะคะ มาช่วยนะคะในการเบาราคาเราเนาะ จริงๆเราจะทำเป็นสีชมพูสีใสก็ได้นะ เพราะว่าพาอยากให้น้ำข้างในเขาเป็นสีสี เพราะฉะนั้นด้านนอกอ่ะเราจะทำเป็นสีใสแล้วกัน ตรงนี้ใช้ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องบีบเรซินเยอะค่ะ A เท่าไหร่ B เท่าไหร่ ใช้ไม่ต้องเยอะเนาะ โอเค เอาประมาณสักกะกะเอาค่ะ วิธีทำเราควรจะมีปืนแก๊สแบบนี้ค่ะ เพื่อยิงให้ฟองอากาศเขาไม่มีจะสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ แค่นี้เองค่ะไม่มีอะไรมาก พอเราผสมเสร็จเราก็เทลงบล็อกแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราลองแกะเลย โอ้ เป็นแบบนี้นะคะ ใสๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเรซินใสๆแบบนี้ ลองแกะชิ้นนี้ค่ะ นี่เป็นชิ้นตัวในนะคะ เราต้องทำตัวนอกนะคะ เป็นตัวนี้ทำทั้งหมด2ตัวค่ะ เพื่อที่จะเอามาประกบติดกันได้ค่ะ ปิดเขาอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ มาเดี๋ยวยังไงเรามาประกอบกันเลย วิธีนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เรานำตัวนี้กับตัวนี้นะ ประกบติดกันอย่างนี้ค่ะ นี่โดยการใช้เรซิน UV นะคะ เป็นตัวประกอบให้เข้ากันค่ะ มันจะมีด้านหน้าด้านหลังนะคะ ดูดีๆเนาะ ด้านนูนๆนะ เอาไว้ข้างนอกค่ะ ด้านไม่นูนเอาไว้ด้านใน มันก็แบบมองเหลือบนิดนึงอะเนาะ แล้วก็ไม่ชัวร์ว่าด้านไหนนูนหรือเปล่า <laughs> ด้านนี้แล้วกันนะคะแบบนี้ค่ะ เราก็ทากาวลงไปค่ะเอาแค่ครึ่งนี้นะ ตรงนี้ไม่ต้องทานะคะ แล้วเราก็นำไปอบค่ะ อบกับเครื่องอบ 36 วัตต์นะคะ นี่ค่ะพอเราอบแบบนี้แล้วนะแข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะเราก็อบประกบติดอีกฝั่งหนึ่งนะคะทำมา2อันแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะเอาด้านนูนไว้ข้างนอกนะคะแบบนี้ค่ะ ติดไปเลยเดี๋ยวมันจะมีช่องว่างตรงนี้ไว้ให้เราใส่น้ำนะไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะคะปิดไปได้เลยค่ะ ขณะที่เรารออบนะคะเราก็จะมาทำน้ำด้านในกันค่ะโดยการใส่กาวน้ำใสลงไป ใส่กาวลงไปนิดนึงน้ำเปล่านะคะน้ำในอุณหภูมิห้องนะคะลงไปเลย โอเคดีมากค่ะสีที่เราอยากได้ก็คือสีชมพูนั่นเองนะคะ นี่นะคะ Papapha แนะนำเนาะพอเราติดแบบนี้เสร็จแล้วอ่ะให้เรายากาวตรงนี้ค่ะเพิ่มให้หนาๆไปเลยเพราะเมื่อกี้นี้มันรั่วค่ะ <laughs> รั่วค่ะเจ๊พาเราก็ใส่กาวลงไปอีกนะคะเช็ดให้แห้งค่ะที่มันรั่วเมื่อกี้นี้เราก็ยากาวลงไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะเราก็ไปปิดรอยรั่วเรียบร้อยแล้วหวังว่าครั้งนี้มันจะไม่รั่วแล้วนะมาเทเลย เทสักหน่อยหนึ่งก่อน โอเค ไม่มีรอยรั่วออกมาค่ะเราจะใส่ไปประมาณสักเกือบจะถึงตรงนี้นะเพราะว่าเพื่อที่จะให้มันน้ำไหลได้ ถ้าเราใส่ไปหมดเนี่ยน้ำมันจะไม่ไหลค่ะ บีบกากเพชรลงไปให้หมดค่ะ นี้แล้วใช่ไหมคะเราจะเหลือช่องว่างไว้นิดนึงเราก็เอาตัวนี้เชื่อมเข้าไปได้เลยแต่พี่พารู้สึกว่าตัวนี้มันจะเล็กกว่านิดนึงค่ะอาจจะเป็นเพราะตอนที่เราเชื่อมอ่ะมันก็แบบอ้าไปตามความรู้สึกเนอะวะเนี่ย อ๋อมันก็พอดีอ่ะพอดีเป๊ะๆอ่ะนะเดี๋ยวเราจะใส่กาวเชื่อมลงไปเลยแล้วกันนะคะ มันทำยากมากเลยอ่ะ <laughs> มันทำยาก เพราะฉะนั้น Papapha ต้องแก้ปัญหาให้ได้ เราเช็ดก่อนมุมหนึ่ง เราให้เขาไปแตะแค่ตรงนี้มุมหนึ่งก่อนละกัน พอมันติดอยู่ปุ๊บ แล้วเราค่อยยามันไปเยอะๆ นึกออกปะโอเค อ่ะ ใส่ แล้วก็ โอ๊ย ตื่นเต้นมันจะย้อยไปไง แล้วก็เอาไปอบแบบนี้เลยค่ะ โอเค ติดได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะยากาวหรือทำอะไรได้ค่ะ เมื่อมันติดไปแล้วฝั่งหนึ่งมันลื่นมาก มันทำยากอ่ะ มันไม่เห็นเหมือนที่คิดเลย จริงๆแก ทาดา ในที่สุดเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเขย่ากันดู เห็นปะ มันก็จะนอนก้นเล็กๆนี่นะ นี่ น้ำไหลแบบนี้เลย เห็นไหม น่ารักมากเลย เราก็จะเพิ่มความฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเข้าไปอีกนะคะ โดยการใส่ดอกไม้ปลอมค่ะ อันนี้เราก็ซื้อมาเป็นกล่องๆอย่างนี้เลยเนาะ เราก็จะจัดเตรียมนะคะ โดยการหยอดเรซินไปก่อน เดี๋ยว Papapha จะเอาไว้สักประมาณตรงนี้เนาะ อบในตู้อบ UV นะคะ เปิดไฟ แปะ แล้วก็นับ1ถึง15 ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
15 วินาทีนะคะ ทุกอย่างก็แข็งเลย นี่ค่ะ 15 วินาทีเท่านั้น ทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ถ้าเราจะมองแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมองเป็นรูปแบบต่างๆ แล้วมีน้ำไหลลงมาอย่างนี้ได้เห็นปะ หรือว่าเราจะ อบเพิ่มให้แข็งแรงกว่านี้ก็ได้ค่ะ อีกประมาณสัก1นาทีนะคะ นี่จริงๆแห้งแล้วนะคะ มาอบเพิ่มอีกหน่อย นี่ค่ะ แข็งแรงสวยงามคงทนนะคะ คลิปหน้า Papapha จะเอาอะไรมาทำอีก ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Papapha DIY ไว้ให้ดีนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ